สวัสดีครับ
ทำไมรปภของบริษัทถึงเป็นเด็กนักเรียน น้องคะ
สวัสดีครับ
ใครให้น้องมาทำงานที่นี่คะ
พอดีว่าพี่ชายผมไม่สบายครับ ผมก็เลยต้องมาทำแทนครับ พี่ครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ฉันบอกแล้วว่าไม่สบายให้กลับบ้าน เอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวน้องเฝ้าแทนแล้วกันนะ อีกสิบห้านาทีรปภอีกคนก็จะมา ส่วนพี่ชายของน้องเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านเอง
ขอบคุณนะครับ
ทางนี้ค่ะ
ที่แท้ก็เป็นน้องชายของคุณทินนี่เอง แต่บริษัทของพี่ไม่รับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้าทำงานนะ มันผิดกฎหมาย
เออผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผมไม่รู้ครับ
ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ให้เงินน้องแล้วก็รีบกลับบ้านนะ
ขอบคุณนะครับ อ๋อ พอดีว่าค่าแรงของพี่ชายผมสามร้อยเองนะครับ ผมคงไม่มีทอนหรอกครับ
ไม่เป็นไร ส่วนที่เหลือพี่ให้
ขอบคุณนะครับ
แล้วนี่บ้านน้องอยู่ไหน เดี๋ยวพี่ไปส่ง
อ๋อ อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณสิบกิโลครับ นี่คือบ้านผมกับพี่ชายครับ พ่อกับแม่ของเราเสียไปเมื่อหลายปีที่แล้วครับ
เฟิร์ส ทำไมนายไม่ไปเรียน
สวัสดีครับครู คือว่าพี่ชายผมไม่สบายครับ แล้วผมก็ไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอม ผมก็เลยเอาขนมไปขายที่ตลาดครับ
ถึงพี่ชายนายจะไม่สบายเนี่ย นายก็ไม่ควรทิ้งการเรียนนะ นายเป็นคนเรียนเก่ง ครูเสียดาย
แต่ว่า
เอางี้ เดี๋ยวเรื่องค่าเทอมของนายเนี่ย ครูจะออกให้ก่อน มีเมื่อไหร่ ค่อยมาคืนครูแล้วกัน เดี๋ยวจะเรียนตามเพื่อนไม่ทันเอา
ขอบคุณนะครับครู
พรุ่งนี้อย่าลืมไปเรียนด้วยล่ะ ครูขอตัวก่อน พอดีมีธุระ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่น้องโกหกพี่ชายว่ายังไม่เปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ครับ ผมสงสารพี่ครับ ผมอยากหาเงินแล้วไปรักษาพี่ให้หายครับ ผมก็เลยไปขายขนมที่ตลาดแทนที่จะไปโรงเรียนครับ
น้องรู้ไหมว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิต ความรู้ยังไงล่ะ เมื่อก่อนบ้านพี่ก็ฐานะยากจน แต่พี่ตั้งใจเรียนจนสอบชิงทุนได้เรียนฟรี พี่ก็ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีทำงานหาเงินจนมีบริษัทเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นน้องห้ามทิ้งการเรียนนะ รู้ไหม
ครับ
ส่วนเรื่องอื่น เดี๋ยวพี่จะจัดการให้เอง เงินนี่น้องเอาไปจ่ายค่าเทอมนะ ส่วนเรื่องค่ารักษาของพี่ชายน้อง ทางบริษัทจะรับผิดชอบเอง แต่น้องต้องสัญญากับพี่ข้อหนึ่งนะ ว่าจะไม่ทิ้งการเรียน
ขอบคุณนะครับ ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะตั้งใจเรียน และไม่ทิ้งการเรียนเด็ดขาดครับ
จำไว้นะ หากต้นทุนเรามีน้อย สิ่งที่เราต้องมีมากกว่าคนอื่น ก็คือความพยายามและความอดทน แล้วพี่จะรอดูนะ
ครับ ผมจะพยายามทำให้ได้เหมือนพี่นะครับ